สำหรับใครที่ต้องการเติมเกมครับผมก็ขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop ถูกกว่าเติมเองนะครับปลอดภัย 100% จดทะเบียนบริษัทตามกฎหมายนะครับเติมง่ายได้ทั้งเพจและก็ไลน์นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมเรื่องเติมเกมเร็วให้ 100% เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop กลับมาอีกครั้งกับ Draft TOTY สัปดาห์ที่ 3 นะครับก็จะเป็นสัปดาห์ของกองหลังใช่ไหมแต่ว่าก็จะมีรุดกุลิตเข้ามาแซมในตู้ด้วยนะครับซึ่งผมเนี่ยพูดตามตรงไม่ได้สนใจตู้ TY นะผมสนใจตู้ Flashback ครับที่มันมีทั้งเฮียโดและก็เฮียเมสแต่อย่าเพิ่งชะล่าใจเพราะตู้เนี้ยมันมีนักเตะ117 แค่ 2 คนเท่านั้นจะแตกต่างจากตู้ TY นะเพราะ TY เนี่ยมันมี 117 ถึง 3 คนเลยทีเดียวก็เรียกได้ว่าตู้เนี้ยมันจะเกลือกว่านะครับแต่ว่ามันก็เป็นเฮียเมสกับเฮียโดไงใช่ไหมเราก็ต้องมาตามกันข้างตู้เนี่ยถ้าถามว่าพอไหวไหมเรามาดูเลยชุด A ชุด A เนี่ยข้างตู้แรดฟอร์ดเนี่ยผมว่าก็น่าสนใจอยู่โดน buff เรื่องของเท้าซ้ายมาใช่ไหมเพราะปกติเนี่ยแรดฟอร์ดมันเท้าซ้าย3นะครับตัวนี้เท้าซ้าย4แล้วก็พลังงานเนี่ยก็น่าจะยังเหมือนเดิมนะพลังงานแค่4ดาวนะครับก็ไม่ได้ buff มาเรื่องของพลังงาน buff มาแค่เท้า work rate สูงต่ำก็ถือว่าดีมากผมก็สนใจนะถ้าเปิดได้ผมก็น่าจะเล่นนะครับสำหรับด็อกเตอร์มาคัสแรดฟอร์ดส่วนตัวเกลือเนี่ยผมเห็นแล้วครับฟาเบียนลุยครับผมเคยได้ร่างยูโรครับร่างยูโรถ้าจะไม่ผิดมันน่าจะเป็นการ์ดทองด้วยการ์ดแบบแจมแมวเลยของยูโรอ่ะแล้วผมเล่นน่ะค่อนข้างจะกระโปกลิงนะแต่ว่าร่างเนี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ผมก็ไม่ได้อยากได้นะครับผมว่ามันเกลือสุดในตู้แล้วถ้าเป็นแบบชุด A นะเป็นชุด A ที่เกลือที่สุดแล้วครับเท้าขวาคำเยี่ยวเท้าขวาแค่3นะได้กามาฮาวมาเนี่ยผมว่ายังดูดีกว่าเลยครับสำหรับฟาเบียนลุยตัวเมื่อกี้นี้ได้โปรดอย่ามาเลยนะ EA จำชื่อไว้ครับฟาเบียนลุยห้ามมาเด็ดขาดส่วนชุด B เนี่ยมันก็มีน่าสนเหมือนกันนะครับอารมณ์อย่างเช่นเดปอลเนี่ยจะเป็น CM ที่เป็น holding แต่ว่าพลังงาน 5 ดาวแล้วก็มีพลังแฝงที่ดีมากนะการปั่นส่งไกลแล้วก็ playmaker ซึ่งผมคิดว่าก็ดูดีมากๆเลยนะครับแถม work rate เนี่ยก็เป็นปานกลางสูงด้วยเป็น holding สายเกมรับแต่ว่าอารมณ์เนี่ยน่าจะคล้ายๆกับ box to box นะเพราะปกติเนี่ยเวลาเดปอลมาใช่ไหมผมว่ามันก็น่าเล่นเกือบทุกร่างเลยนะครับแต่ว่าเวลามันมาทีเนี่ย OVR มันชอบน้อยครับน้อยแบบคือมันจะมาน้อยกว่า OVR top สุดนะเวลานั้นแบบเยอะมากๆเลยก็เลยไม่ค่อยมีคนเล่นกันนะครับแต่ว่าร่างนี้ผมว่าเล่นได้นะน่าจะเป็น holding ที่อาจจะมีจังหวะเติมขึ้นไปทำประตูได้นะครับสำหรับเดปอลส่วนตัวอื่นเนี่ยที่ผมว่าน่าสนก็น่าจะมีแฮร์รี่แม็กควายนะเก่งไม่เก่งไม่รู้แหละแต่ว่างัดกับกาเบรียลในสนามมาแล้วนะครับเจ้าคานเซโลอันนี้ก็น่าสนเหมือนกันนะครับได้หมดซ้ายขวาเนาะน่าจะคล้ายๆกับซาบอต้านะครับเรื่องของแบบการโยกเล่นได้เยอะมันเป็นแบบแบ็คที่สารพัดประโยชน์นะครับแถมความเร็วเนี่ยก็ไม่ได้แย่ด้วยซึ่งมันก็น่าจะเก่งกว่าร่างทีมชาติอยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้าคันเซโลโอเคก็จะประมาณนี้แหละที่ผมสนใจนะจริงๆก็จะมีอาวาเลสอีกคนหนึ่งนะครับแต่ว่าผมเล่นร่าง2ปีไปแล้วนะครับก็เลยอาจจะเบื่อๆนิดหน่อยนะแต่ถ้าแบบคุณเปิดได้เนี่ยผมว่าเป็นนักเตะที่เล่นได้นะครับสำหรับอาวาเลสโอเคครับโอกาสดู rate ก่อนละกันนะผมขอรีลานิดนึง rate เนี่ย 0.33% นะสำหรับโด กับเมสซี่นะครับก็แบ่งกันไปเพราะว่ามีโอกาสออกได้น้อยมาก ซึ่งวันนี้ผมมีตั๋วคูปองเนี่ยแค่ 60 ตั๋วนะไม่ถึงการันตีนะครับเพราะว่าการันตีมัน100ตั๋วเปิดได้แค่ครึ่งทางเท่านั้นก็คือ 60 ก็หวังว่าจะมาก่อนนะครับเพราะว่าผมเห็นผลตอบรับเนี่ยหลายคนเปิดเมื่อเช้านี้นะครับการันตีทุกคนนะผมอาจจะเป็นคนแรกก็ได้ที่ไม่การันตีมาเริ่มกันเลยครับพี่โดกับเฮียเมสเท่านั้นไปเลย multi แรกครับแบบไม่รีรอแล้วกดไปเลยครับ multi แรก10 ดาบนะครับเฮียโดกับเฮียเมสเท่านั้นตัวอื่นผมไม่สนแรดฟอร์ดก็ได้อยู่นะแต่ว่าขอ117มาก่อน1ตัวไปเลยครับยังไงก็ต้องเป็นโปรตุเกสกับบราซิลใช่ไหม2ชาตินี้เท่านั้นนะครับโปรตุเกสบราซิลโปรตุเกสบราซิลอังกฤษมาแรดฟอร์ดน้องแรดฟอร์ดน้อง love ใช่ปะวะไม่น่าใช่นะครับกิริตแน่เลยกูว่าเพราะมันเป็นปีกซ้าย แรดฟอร์ดเว้ยผมอยากเล่นผมอยากเล่นครับ ผมอยากเล่นผมเอานะเพราะผมอยากเล่นครับมาคัสศาสตราจารย์ด็อกเตอร์มาคาแรดฟอร์ดอดีตตำนานแมนยูนะครับผมตัวเกลือเนี่ยก็จะมีแม็กอลิเตอร์แถมแจ็คกริดมาด้วยดีนะที่แจ็คกริดมันไม่ออกมาหน้าตู้นะครับไม่งั้นนี่เซ็งตายเลยเปิด multi ที่2ครับเมื่อกี้นี้ก็ถือว่าดีอยู่นะครับได้ตัวที่เราต้องการเนาะก็คือด็อกเตอร์ศาสตราจารย์นะครับแรดฟอร์ดไปเลยที่เผลอมาแน่ๆโปรตุเกสอาร์เจนตินามาครับโปรตุเกสอาร์เจนตินา โอ้โหแม็กอลิเตอร์ครับปาโถเอ้ยมันมีตัวหลอกนี่หว่าเกมมันมีตัวหลอกอุ้ย นึกว่าแม็กอลิเตอร์ครับเดปอลอุ้ย เฮ้ยเกมมันรักผมป่ะวะ มันมีแต่นักเตะที่ผมต้องการทั้งนั้นเลยนะครับเดปอลอย่างนี้แรดฟอร์ดอย่างนี้และตัวเกลือครับเดปอล2ตัวเลยอุ้ยเอ้าแถมแม็กอลิเตอร์มาด้วยเออดีว่ะแม่งมาคู่เลยทีนี้คือมันก็อย่าลืมตามเฮียเมสมาด้วยนะเดปอลนักเตะที่มึงคอยเป็นบอดี้การ์ดให้อ่ะอย่าลืมไปตามมาด้วยนะครับเฮียเมสเพราะเราต้องการนะสำหรับวันนี้ไปเลยครับ multi 3มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับก็ถือว่ามาดีกว่าสัปดาห์ที่2นะไปเลยที่เผลอสูตรเนี้ยได้ดีตลอดโปรตุเกสอาร์เจนตินาโปรตุเกสอาร์เจนตินา เฮ้ยโอ้ โอ้โห เวอร์ เวอร์จัด เวอร์จัดมาเลย เดี๋ยวอะไรวะนี่ โอ้ โห โดเม เชี่ยอะไรอะ อะไรอะมันไม่ใช่ ID ผมนะเว้ยไอเชี่ยมันไม่ใช่ ID ผมนะเว้ยมันคือ ID Red Bear ครับอีก ID หนึ่งที่ไม่ใช่ ID ผมอะมันไม่ใช่ ID ผมครับแต่ว่าผมก็ดีใจด้วยนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ ID ผมไอเชี่ยเราออกอย่างเวอร์เลย โหเวอร์จัดโอ้โหหวานเจี๊ยบว่ะมาทั้งเฮียโดทั้งเฮียเมสปิดตู้ดิรออะไรอ่ะ มาครบแล้วครับไม่ได้ต้องการใครแล้วนะไม่ได้ต้องการใครแล้วนะครับมาครบเลยแค่3 multi 30คูปองเฮ้ยเอาดีไอ้ตื่น ตื่นดิตื่น ตื่นอย่างวะโอ้โหมันฝันว่ะคือจริงๆนะผมก็สามารถจบคลิปได้เลยนะครับจบคลิปได้แล้วนะเว้ยแต่ว่าเราเหลือต้อง30คูปองไงจะมาเปิดตามล่ากุลิตต่อแล้วกันนะครับก็กุลิตเอสเซียงฟานไดเนี่ยน่าสนอยู่นะครับดอนน่าโอเวียก็รับได้อยู่นะถ้าดอนน่ามาผมก็โอเคนะครับเพราะว่ายังไงมันก็ไม่ถึงแต้มการันตีอยู่แล้วนะเพราะผมเนี่ยขาดอยู่60ดาบครับแล้วผมมีแค่30คูปองนะก็ได้แค่ครึ่งทางนะครับไปเลยไม่ต้องรีรอครับรูทกุลิตวันนี้ดวงดีเว้ย กดเลยครับทีเผลอสูตรนี้สูตรดีสูตรเตี๋ยวมาเลยมันทีมชาติอะไรวะลืมเนเธอร์แลนด์นะครับผมเนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์โอ้โหเซเนกัลหรือเปล่าวะมันทีมชาติอะไรวะเนี่ยแจวินโยแจวินโยอะไรสักอย่างหรือเปล่าวะชัวร์นั่นไงแจวินโยครับมันเก่งหรือเปล่าวะเนี่ย แจวินโยอุ้ย กาเบี้ยวรัศมีแขครับ บุรุษผู้พ่ายแพ้กับแม็กไกวนะครับ แจวินโยเดี๋ยวผมขอดู stat หน่อยดิโอ้โหเท้าซ้าย3ครับพลังแฝงไม่มีนะ work rate ก็เป็นปีกใช่ปะปีกแบบดั้งเดิมนะครับความเร็วว่าไงความเร็วซึ่งก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะวิ่งพอๆกับพิโด CR7 เลยนะครับแต่ว่าตัวนี้มันน่าจะคล่องกว่านะน้ำหนักน้อยซึ่งโดยรวมเนี่ยมันก็ไม่น่าเล่นอยู่ดีครับเพราะว่าซ้ายมัน3เปิดต่อครับไป เปิดต่อเปิดต่อเปิดต่อ ไปแล้วทีเผลอไม่ต้องรีรอเยอะดีลานะครับ มาแน่ ดอนน่า โอ้โหเชื่อดวงอย่างเอา ดวงอย่างเอา ดวงโคตรเอาเลยนะเว้ย เอาดี ดอนนารูมาครับ ตัวชุด A นะครับแบบยังไม่ถึงการันตีนะโอ้โหผมได้ไคเวิร์ดมาด้วยครับไคเวิร์ดเนี่ยมันตัวเกลืออยู่แล้วอารมณ์แบบชูรีแหละจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ตัวนี้อุ้ยเป็น poacher นะไคเวิร์ดเป็น poacher นะครับถ้าถามว่าน่าเล่นไหมมันก็น่าลองอยู่เหมือนกันนะถ้าถามผมนะครับคือมันก็น่าจะมงโหดดีอะแถมเป็น poacher ไงมันน่าสนใจเพราะว่าแต้ม skill นี่แหละแต่ว่าดอนน่าครับยังไงก็ต้องเล่นนะเป็น shot stopper นะครับสำหรับดอนน่าไป multi สุดท้ายนะครับของวันนี้ถ้าอยากจบแบบสวยงามนะ EA ยังไงกุลิตก็ต้องมาถ้ากุลิตมานี่คือ perfect perfect โคตรโคตรกดแค่6 multi นะครับ60คูปองได้ขนาดนี้คือแค่นี้มันก็คุ้มแล้วนะ แค่นี้มันก็คุ้มแล้วแต่ถ้ากุลิตมาเนี่ยมันจะยิ่งแบบทวีคูณความคุ้มค่าอุ๊ยเมสซี่หรือเปล่าไม่น่าใช่นะครับมันคนละตู้ตัวอะไรนี่ เวลอน กูจะไม่โกรธมึงแล้วกันนะผมจะไม่โกรธเกมนะครับเพราะว่าวันนี้เกมมันรักผมมากเลยอ่ะเซบาสเตียนเวลอนครับนักเตะผู้มาเล่นให้กับแมนยูสักพักหนึ่งนะครับผมก็เลยจำได้อุ้ยมีสล็อตเทอร์เบกด้วยหรอตัวเกลือนะครับอันนี้ก็ไม่ได้มานานแล้วนะสำหรับสล็อตเทอร์เบกนะครับมาล่าสุดถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะเป็นการ์ด UCL นะซึ่งร่างนี้เนี่ยสูงๆหรือเปล่านั่นไงเหมือนเดิมเลย work rate สูงๆนะครับสำหรับสล็อตเทอร์เบกเนาะเวลอนน่าเล่นไหมเวลอนเป็นตัวทำเกมจากแนวลึกนะครับก็พลังงาน4ดาวครึ่ง แต่ว่าพลังแฝงก็ดูดีนะโอ้โห work rate ไม่ค่อยดีนะครับปานกลางปานกลางเนาะเท้าว่ามันเล่นได้แหละไอตัวนี้ ก็มันไม่ใช่ box to box ด้วยดิเป็นตัวทำเกมจากแนวลึกนะครับผมว่ามันก็ไม่ค่อยดูน่าสนสักเท่าไหร่นะสรุปผลประกอบการครับที่ไม่ใช่ ID ผมโคตรจะเซ็งที่ไม่ใช่ ID ตัวเองแต่ว่านั่นแหละครับก็ดีใจด้วยที่คุณได้มานะสำหรับโรนัลโดแล้วก็เมสซี่นะครับโดเมสซี่คาบาฮาวแรดฟอร์ดนะครับผมเดปอลเนี่ยผมอยากได้อยู่แล้วมาครบเลยแรดฟอร์ดก็มาด้วยแถมมีเจาคาเซโลเล่นได้หมดซ้ายขวานะครับส่วนอีกแพ็คหนึ่งเนี่ยที่เราได้มาก็จะมีเวลอนไคเวิร์ดนะครับแล้วก็น่าจะดอนน่าปะผมหาไม่เจอว่ะแป๊บหนึ่งนะครับดอนน่าอยู่ไหนวะดอนน่ามัน116นะครับอ๋อเนี่ยเจอแล้วดอนนารูม่านะครับโคตรคุ้มโคตรคุ้มค่าเลยครับแค่60ตัว60 multi ได้ขนาดนี้ก็คือแบบเหมือนได้ทีมใหม่อะถ้าพูดตามตรงนะครับเหมือนได้ทีมใหม่เลยก็สำหรับใครที่ชอบใจครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ